โอเคผมก็กลับเสียบกลับเสียบผู้ชมครับผมตอนนี้กันด้วยนะวันนี้ก็อยู่เกมเราปักแล้วในที่ชื่อว่า All Star Tower Defense นะวันนี้มันก็จะมาสอนนะผมวิธีการลงเอ่อ อี เอ็กซ์ พี แบบไม่มี cooler นะผมซึ่งผมเห็นหลาย Comment มากนะครับที่แบบ มาบอกว่าเอ่อมาสอนลงแบบเอ่อแบบไม่มี cooler นะผมเออโอเคนะผมซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาสอนลงกันนะครับซึ่งตัวที่เราต้องการใช้นะครับก็คือมี เอ่อเออมึงชื่ออะไรนะ เอ่อซูคุนะนะครับผมแล้วก็มีตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นตัวฟรีนะครับผมซึ่ง น่าจะอยู่ในเอ่อ Star Pass ในสักอย่างนะครับผมซึ่งถ้าใครไม่มีก็ สามารถใช้เอ่อซาสึเกะร่างนี้ได้นะครับผมแล้วก็ เจฟนะครับผมแล้วก็หนวดดำแล้วก็บรูคนะครับผมเอามา buff นะครับผมแล้วก็ เอามิคาสะนะครับผมมา boost เอ่อตังค์นะครับสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปลงกันเลยนะครับผมก็โอเคครับผมพอเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้กดเป็นคูณสองหรือคูณสามเลยนะครับผมแล้วก็วางเจฟนะครับผมไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อการที่จะแบบเอ่อหยิบอัพอ่ะก็คือแบบ เราจะเล่นประมาณโซนๆนี้นะครับผมซึ่งไม่ได้ไปไกลที่ไหนเลยนะครับผมซึ่งเจฟผมก็แนะนำให้วางตรงนี้เพราะว่า มันอยู่ตรงประมาณกลางๆ map อะแล้วมันก็กดได้ง่ายนะครับผมโอเค เนี่ยผมวิ่งมาแล้วนะผมเลือดมีประมาณ สี่พัน กว่า โอเคตัวแรกที่เราต้องวางนะผมจะเป็นสุคุนะนะผมก็วางไว้ตรงประมาณนี้เลยนะผมโอเค แล้วทำไมเกมค้างวะเนี่ยโอเคนะผมวางแบบนี้แล้วแล้วก็เราอัพเจฟไปเรื่อยๆเลยนะผมก็คือสุคุนะเราไหวอยู่แล้วนะผม นี่แบบนี้เลยนะผมแล้วก็ เว็บที่สามนะผมเราต้องวางสุคุนะอีกตัวหนึ่งนะผม แบบนี้เลย คือคูณสามหรือคูณสองมันมันไม่จำเป็นนะผมมันก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อัพเจฟไปอีกนะผมก็ทำตามแบบนี้เลยนะผมเพราะว่าคูณสามมันค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนะผมก็ อ่าทำตามไปแบบนี้เลยนะผมดูคลิปไปแล้วก็ทำตามไปแบบนี้เลยนะผม และเว็บนี้นะผมมีตัวแอร์มาให้เราวางให้เรารีบวางตัวนี้ให้เร็วที่สุดเลยนะผมตัววางโกคูนะ จริงๆผมพูดช้าเกินไปนะผมจริงๆผมต้องวางตั้งแต่มันยังไม่ถึงเลยนะผมก็ ผมมัวอธิบายนะผมประมาณนั้นเลยคือต้องรีบวางเลยนะผมนี่นะผมแล้วก็ปรับตัวหนึ่งนะผมให้เป็นเอ่อเหมือนซูคุนะนะผมปรับอันนี้นะผมแล้วก็ วางอีกนะผมประมาณนี้เลยแล้วก็เอาแล้วก็มีตังก็มาอัพเจฟแล้วผมต่อไปนะผมแล้วก็ต้องอัพเอ่อโกคูให้มันรีบตันให้เร็วที่สุดนะผมก็ อ่ะได้ตังประมาณนี้แล้วก็พอได้เลยนะผมแล้วก็อัพโกคูให้ รีบตันเลยนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาอัพซูคุนะอีกนิดนึงอันนี้ไม่ต้องอัพตามผมก็ได้นะผมเราแค่อัพเอ่อตัวบนนะผมให้ตันแค่นั้นก็พอแล้วนะผม โอเคครับผมอัพสองตัวไปนะผมส่วนต่อไปนะผมให้เรามาวางตัว slow นะผมซึ่งตัว slow ผมก็จะวางไว้มุม เดิมเลยนะผมเพราะว่ามุมนี้แบบว่ากินได้ทุกตัวนะฮะแบบนี้เลย นี่นะผม ทางนี้ก็จะวางไว้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ วางไปเลยนะครับผมแบบนี้เลยแล้วก็มาอัพซุนโกคูนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ดูเด็กเอ่อดราก้อนบอลนะครับผมโอเคครับผมส่วนต่อไปนะผมถ้าใครกลัวมันจะหลุดนะผมก็ให้มาวางหนวดดำไว้ตรงนี้เลยนะผมก็ อัพสักขั้นหนึ่งก็พอแล้วนะผมต่อไปนะผมให้เรา มาวาง buff นะผมซึ่ง โอเคครับผมอัพตัว อันนี้นะผมห้าขั้นนะผมประมาณนี้เลยนะผม เรียบร้อยครับแล้วเราก็จะทำการทำ buff วนนะผมซึ่ง buff วนนะผมก็อ่าปรับเป็นคูณสองก็ได้ buff วนนะผมก็ทำง่ายๆเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวสำหรับใครที่ทำไม่เป็นก็ทำตามได้เลยนะผมกดตัวนี้นะผมตัวแรกแล้วก็มากดตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะผมแล้วก็เปิดเป็น auto นะผม ต่อไปนะผมรอ buff ทุกตัวหมดนะผม รอ buff ทุกตัวหมดยกเว้นตัวด้านบนนะอ่ะรอเลยนะผม อ่าเรียบร้อย buff ทุกตัวหมดก็กด buff ตัวนี้นะผมแล้วก็มา buff ตัวนี้ต่อ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาอัพสุคุนะนิดนึงนะผม ก็โอเคนะผมซึ่งบอสนะผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะผมก็เลือดแปดสิบแปดล้านนะก็ ชิวๆนะผมก็ให้กดคูณสามไปได้เลยนะผม สำหรับใครที่ไม่มีคูณสามก็ คูณสองก็เร็วแล้วนะผมก็ได้หมดทุกอันนะผมก็ นี่นะผม ก็โอเคนะผมก็เรียบร้อยกันแล้วนะผมซึ่งผ่านแล้วนะผมก็ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะผมก็เอ่อตอนบอสตายนะผมไม่ได้อัดนะอันนี้ก็ขอโทษด้วยนะผมก็จบแล้วนะสำหรับเซตนี้ก็ไปทำตามกันได้นะผมไม่ได้ใช้ cooler เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็โอเคนะผมก็มีประมาณนี้นะผมซึ่งคลิปนี้ผมรีบจริงนะผมก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กดแชร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับ ฝันดีครับผม บ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายนะครับโอ้โอ้ชิต